เสร็จแล้วค่ะ ผักติ้ว ใส่สุดท้ายเนาะค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แกงเห็ดนะคะ เมนูแกงเห็ดระโงก เห็ดระโงก เห็ดผึ้งนะคะ เป็นฤดูกาลกินเห็ดของภาคอีสานเฮาเนาะค่ะ มื้อช่วงนี้ ก็เลยจะมาแกงมื้อนี้ แกงใส่ผักติ้วนะคะ ใส่ส้มผักติ้ว ใบแมงลักหรือผักอีตู่เนาะค่ะ ตำพริกแกงไว้แล้วค่ะ ตำพริก หอมแดงตะไคร้นะคะ เดี๋ยวไปแกงกันค่ะ ขั้นตอนการแกงก็คือต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ จั่งใส่เห็ด ถ้าใส่เห็ดตอนน้ำบ่เดือดนี่ เห็ดมันจะเละเนาะค่ะ ดอกจะเละ บ่แข็ง เห็ดระโงกนี่มันจะเละนะคะ ต้มน้ำเดือดแล้วก็ใส่เห็ด ใส่พริกแกงลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ส่วนผงชูรสนั่นแล้วแต่ไผมักก็ใส่ บ่มักก็บ่ใส่นะคะ เดี๋ยวไปแกงกันเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ เห็ดก็จะสุก ทีนี้เราก็จะมาปรุงด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลานะคะ ปรุงรสเสร็จแล้วก็ใส่ นี่ค่ะ ใบแมงลัก เสร็จแล้วค่ะ ผักติ้ว ใส่สุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ